ฝันเห็นแจกัน คุณต้องระวังเคราะห์ร้ายที่จะเกิดขึ้นแก่คนที่มีอายุน้อยที่สุดภายในบ้าน สุขภาพจิตใจไม่ค่อยดีนัก ผ่อนคลายบ้าง ความใจร้อนใจเร็วของคุณจะพาคุณตกเหวได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณคิดช้าอีกนิดทบทวนอีกหน่อย จะทำให้ถึงที่หมายสำเร็จได้ ความรัก คนมีแฟนระวังจะมีปากเสียงกัน ให้หาเวลาไปเที่ยวต่างอากาศกันบ้าง เพื่อผ่อนคลายและเปลี่ยนบรรยากาศด้วย ความรักของคุณมักจะมาในรูปแบบความเห็นใจซะมากกว่า แต่คุณก็ควรดูด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความรักหรือความสงสารกันแน่ คุณอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนคนอื่นโดยไม่รู้ตัว จนเกิดปัญหาบ้านแตกได้ ดวงการเงินการงาน ระวังการนำเงินไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของตัวเอง หรือกับผู้อื่น ผลที่ได้กลับมาอาจจะไม่ดีนัก ทุนรอนที่สะสมไว้ จะถูกนำมาใช้เพื่อการลงทุนค้าขายบางอย่าง แต่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี การเงินค่อนข้างนิ่ง รายได้อาจหดหายไปบ้าง แต่ไม่ถึงกับฝืดเคือง เลขนำโชค 2 4 5 6 6 3 2 8 3 7 9 0 8 9 3
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ